ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โสดแล้วรุ่งเวอร์ค่ะ ได้โกอินเตอร์ยุโรป 3 ประเทศกันเลยทีเดียว กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วัย 23 ปี เจ้าตัวได้ move on ตั้งค่ายใหม่ทำงานดูแลองค์กร ดูแลลูก2คน และครอบครัวต่อไปท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับนั้น เคลื่อนไหวให้กำลังใจหนุ่มบิ๊กเรื่อยๆค่ะล่าสุดทางเพจดังค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกโพสต์ประกาศข่าวดีเรื่องงานได้โกอินเตอร์แล้วบอกว่าโตเกียวมิวสิกยกทีมเตรียมยกทัวร์ไปทัวร์ทวีปยุโรป สวีเดน เยอรมัน และสวิตค่ะ